สวัสดีผู้เข้าร่วมประชุมวิชาการประมงทุกท่าน ดิฉันนางสาวจิราพร จรุงศรีอภิสิทธิ์ นักวิชาการประมงชำนาญการ กองวิจัยและพัฒนาสุขภาพสัตว์น้ำ กรมประมง ขอเสนอผลงานวิชาการเรื่อง การยอมรับเชื้อไวรัสโนดาของปลากะพงขาวที่ผ่านการคัดเลือกพันธุ์ โดยคณะผู้วิจัยประกอบด้วย ดิฉันนางสาวจิราพร จรุงศรีอภิสิทธิ์ นางอมราสินประเสริฐพร นายสมพรรุ่งกำเนิดวงศ์ และนายอัตราชัยมงคล ดิฉันเชื่อว่าทุกท่านในที่นี้รู้จักปลากระพงขาวกันอยู่แล้วนะคะ ไม่มากก็น้อย ดิฉันขออนุญาตโชว์รูประยะต่างๆของปลากระพงขาวดังแถวบนนะคะ โดยที่ก็เป็นปลากระพงขาวระยะปลาเส้น ปลานิ้ว แล้วก็ปลาจาน ถ้าเราได้เป็นขนาดใหญ่เป็นปลาจานแล้วเราก็สามารถนำมารังสรรค์เป็นเมนูอร่อยได้หลายอย่างเลยนะคะ อาทิเช่น ปลากระพงขาวทอดน้ำปลา ปลากระพงขาวนึ่งมะนาว และก็ปลากระพงขาวนึ่งซีอิ๊วค่ะ สำหรับพื้นที่ที่มีการเพาะเลี้ยงปลากระพงขาวในประเทศไทยนะคะ ยกตัวอย่างได้ในแผนที่ที่แสดงอยู่ในภาพนะคะ ทางซ้ายมือเป็นแผนที่แสดงพื้นที่ที่มีการเพาะเลี้ยงปลากระพงขาวแบบบ่อ ส่วนทางขวามือแสดงพื้นที่ที่มีการเพาะเลี้ยงปลากระพงขาวแบบเพาะเลี้ยงในกระชังนะคะ จะเห็นได้ว่าพื้นที่ที่มีการเพาะเลี้ยงส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ที่มีพื้นที่ติดกับทะเลนะคะ เป็นพื้นที่ชายฝั่ง ทั้งนี้ก็ปลากระพงขาวเป็นปลาที่สามารถอาศัยอยู่ในช่วงความเค็มที่กว้างค่ะ เรามาดูผลผลิตปลากระพงขาวของไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันนะคะ มีปริมาณรวม สี่หมื่นห้าพันสี่ร้อยสิบห้า ตันค่ะ คิดเป็นมูลค่า สี่พันห้าร้อยหกสิบ ล้านบาท โดยผลผลิตส่วนใหญ่มาจากการเพาะเลี้ยงปลากระพงขาวในบ่อค่ะ ผลผลิตปลากระพงขาวของโลก ประเทศไทยถือเป็นประเทศผู้นำในการผลิตปลากระพงขาวนะคะ ตามด้วยไต้หวัน มาเลเซีย อินโดนีเซีย ออสเตรเลีย สหรัฐอเมริกา และก็อิสราเอลค่ะ ต่อมาเรามาทำความรู้จักกับโรค วี เอ็น เอ็น หรือว่าโรค วี อี อาร์ กันนิดนึงนะคะ โดยที่โรค วี เอ็น เอ็น หรือโรค วี อี อาร์ นี้เกิดจากเชื้อไวรัสโนดาค่ะ โดยไวรัสโนดาจัดอยู่ในกลุ่มเบต้าโนดาไวรัส วงโนดาวิลิดี ซึ่งเราสามารถจำแนกไวรัสโนดานะคะ โดยอาศัยลักษณะทางพันธุกรรมแบ่งได้เป็น สี่ กลุ่ม ก็คือ เอส เจ เอ็น เอ็น วี ที พี เอ็น เอ็น วี บี เอฟ เอ็น เอ็น วี และก็ อาร์ จี เอ็น เอ็น วี ค่ะ โดยคณะผู้วิจัยนะคะ ในการทำการศึกษาครั้งนี้ จะใช้เชื้อไวรัสโนดาในกลุ่ม อาร์ จี เอ็น เอ็น วี ค่ะ ไวรัสโนดาที่ก่อโรค วี เอ็น เอ็น หรือ วี อี อาร์ นี้ ได้มีการรายงานการก่อโรคในปลาถึงกว่า ห้าสิบ ชนิดนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ปลา skipjack European sea bass grouper flatfish ปลากระพงขาวหรือ Asian sea bass ของเรานะคะ แล้วก็ปลานิลค่ะ ในประเทศไทยมีรายงานโรค วี เอ็น เอ็น ในการเพาะเลี้ยงปลากระรัง และก็ปลานิลค่ะ โดยการศึกษาของรุ่งกำเนิดวงศ์และคณะ และแก้วเจริญและคณะ โดยไวรัสที่พบนะคะ เป็นชนิด อาร์ จี เอ็น เอ็น วี ค่ะ ส่วนในต่างประเทศมีรายงานการเกิดโรค วี เอ็น เอ็น ในออสเตรเลีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย ไต้หวัน อิสราเอล ฟิลิปปินส์ อินเดีย มาเลเซียค่ะ โดยการพบโรค วี เอ็น เอ็น ส่วนใหญ่จะพบในโรงอนุบาล แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ในฟาร์มเลี้ยงก็มีรายงานการพบด้วยเช่นกัน ส่วนอัตราการตายของปลากระพงขาววัยอ่อนนะคะ จากการติดเชื้อไวรัสโนดา อาจจะสูงได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ ลักษณะอาการของปลาที่ติดเชื้อนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การว่ายน้ำผิดปกติ การว่ายควงสว่าน หมุนวน หรือหงายท้องขณะพัก การอยู่ตามพื้นบ่อเลี้ยง การสูญเสียการทรงตัวค่ะ ส่วนลักษณะปลาที่ติดเชื้อ เช่น ตาโปน ท้องบวม สีลำตัวเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม เมื่อดูลักษณะพยาธิสภาพของโรค วี เอ็น เอ็น ค่ะ จะพบได้ในอวัยวะตาและก็สมอง ได้แก่การเกิดแวคิวโอล การตายของเซลล์ประสาทในตา สมอง ไขสันหลังค่ะ วัตถุประสงค์ในการศึกษาวิจัยครั้งนี้ คือเพื่อศึกษาความแตกต่างของการยอมรับเชื้อไวรัสโนดาของปลากระพงขาว สาม ประชากรที่มาจากการปรับปรุงพันธุ์โดยวิธีคัดเลือกพันธุ์ สำหรับวิธีการศึกษา ทำการศึกษาวิจัยในปลากระพงขาวที่ได้มาจากการปรับปรุงพันธุ์โดยวิธีการคัดเลือกพันธุ์ของศูนย์วิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมสัตว์น้ำชายฝั่ง สาม ประชากรด้วยกันนะคะ โดยจะใช้ชื่อว่าประชากรที่ หนึ่ง สอง และก็ สาม ซึ่งการทดลองแบ่งเป็น สอง ระยะด้วยกันก็คือ หนึ่ง ระยะลูกปลาวัยอ่อนหรือว่าปลาเซน สอง ระยะลูกปลาวัยรุ่นหรือปลานิ้วนะคะ โดยในระยะลูกปลาวัยอ่อนทำการทดลองในตู้ไฟเบอร์กลาส ระยะลูกปลาวัยรุ่นทำการทดลองในถังไฟเบอร์สีเข้มค่ะ โดยการออกแบบการทดลองของทั้งสองระยะปลาจะเหมือนกันค่ะ โดยออกแบบเป็นชุดการทดลองแช่เชื้อไวรัสโนดาและชุดควบคุม ภายในชุดการทดลองแช่เชื้อไวรัสโนดาจะมีสามซ้ำด้วยกัน ซึ่งสองซ้ำจะเป็นการเก็บตัวอย่าง หนึ่งซ้ำจะเป็นการสังเกตการตาย ส่วนชุดควบคุมจะมีหนึ่งซ้ำนะคะ จะใช้เก็บตัวอย่างค่ะ เก็บตัวอย่างแล้วก็จะนำไปวิเคราะห์หาเชื้อไวรัสโนดาด้วยเทคนิค อาร์ ที พี ซี อาร์ และก็ใช้ในการตรวจสอบลักษณะทางมิญชวิทยาค่ะ การเก็บตัวอย่างจะเก็บตัวอย่างชุดควบคุมที่เวลา ศูนย์ เริ่มการทดลองนะคะ เจ็ด สิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบแปด วันหลังการทดลองค่ะ การเก็บตัวอย่างชุดการทดลองให้เชื้อนะคะ จะเก็บที่ เจ็ด สิบสี่ ยี่สิบแปด วันหลังการทดลองค่ะ ถัดมาเป็นผลการทดลองนะคะ หนึ่ง การทดสอบความใช้ได้ของวิธีทดสอบที่นำมาใช้ในการศึกษาวิจัยค่ะ โดยคณะผู้วิจัยนะคะได้มีการทดสอบความใช้ได้ของวิธีทดสอบ สอง วิธีด้วยกัน ก็คือนิชิซาวะและคณะ และรุ่งกำเนิดวงศ์และคณะค่ะ จากผลการทดสอบพบว่าวิธีของรุ่งกำเนิดวงศ์และคณะมีความจำเพาะและความไวมากกว่าวิธีของนิชิซาวะค่ะ ผู้วิจัยก็เลยคัดเลือกวิธีนี้นะคะ ใช้ใช้ในการศึกษาวิจัยครั้งนี้ค่ะ หลังจากที่เรามั่นใจว่าวิธีการทดสอบของเราใช้ได้แล้ว เราก็นำมาใช้ตรวจหาเชื้อไวรัสนะคะ ก็ผลการทดลองส่วนที่สองก็เป็นผลการตรวจเชื้อไวรัสโนดาด้วยเทคนิค อาร์ ที พี ซี อาร์ ค่ะ จากการศึกษาพบเชื้อไวรัสโนดาในตัวอย่างปลากระพงขาววัยอ่อนดังแสดงในตารางนะคะ โดยพบผลบวกในประชากรที่หนึ่งสูงกว่าประชากรที่สองและสาม ณ เจ็ดวันหลังการทดลอง โดยที่หลังจาก เจ็ด วันหลังการทดลองเป็นต้นไปที่ สิบสี่ และ ยี่สิบแปด วันตรวจไม่พบเชื้อไวรัสโนดาค่ะ ส่วนผลการตรวจหาเชื้อไวรัสโนดาด้วยเทคนิค อาร์ ที พี ซี อาร์ ในปลากระพงขาววัยรุ่นนะคะ ไม่พบเชื้อไวรัสโนดาที่เวลาใดๆค่ะ ถัดมาเป็นผลการศึกษามิญชวิทยาในปลากระพงขาวค่ะ โดยภาพที่อยู่ในจอตอนนี้เป็นภาพโครงสร้างของตาและก็สมองในขณะที่เราตัดขวางนะคะ ภาพซ้ายมือก่อนค่ะ เป็นภาพของดวงตาจะสังเกตเห็นเป็นชั้นต่างๆนะคะ แต่ชั้นที่เราจะสนใจในการศึกษาครั้งนี้จะเป็นชั้นที่มีชื่อว่า Inner Nuclear Ray นะคะ ส่วนภาพขวามือที่เป็นภาพตัดขวางของสมองนะคะ ชั้นที่เราสนใจจะดูลักษณะพยาธิสภาพจะเป็นในส่วนของชั้นนี้ค่ะ ที่มีการย้อมติดสีชมพูอ่อนๆ แล้วก็มีเซลล์ที่หนาแน่นน้อยกว่าชั้นที่อยู่ด้านในนะคะ สำหรับภาพที่แสดงให้เห็นอยู่ตอนนี้จะเป็นลักษณะพยาธิสภาพของดวงตา ที่ได้จาก ปลากระพงขาวในการวิจัยครั้งนี้นะคะ เมื่อเขาได้รับเชื้อไวรัสโนดา เขาแสดงลักษณะความผิดปกติทางพยาธิสภาพออกมา เราจัดกลุ่ม เป็น สาม ระดับด้วยกันก็คือ หนึ่งบวก สองบวก แล้วก็ สามบวกตามภาพนะคะ โดยที่ลูกศรสีดำจะเป็น จุดที่เราชี้ให้เห็นถึงลักษณะพยาธิสภาพที่เกิดขึ้น ซึ่งในกรณีนี้ก็คือการเกิด vacuole นะคะของเซลล์ในเนื้อเยื่อเรตินาค่ะ ก็จะมีลักษณะเป็น กลมๆนะคะ เป็นช่องวงกลมๆตรงนี้นะคะ ภาพที่สองก็จะเป็นลักษณะเดียวกันแต่มีปริมาณที่เพิ่มขึ้น และภาพที่สามที่เป็นสามบวกก็จะมีจำนวน เพิ่มขึ้น นั่นหมายถึงว่าความรุนแรงในการ พบเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ และภาพสามภาพนี้จะเป็นลักษณะพยาธิสภาพที่เราพบในเนื้อเยื่อสมองนะคะ เช่นกันค่ะ ลูกศรสีดำจะแสดงให้เห็นถึง ส่วนที่เกิดพยาธิสภาพก็คือเกิด vacuole นะคะในเนื้อเยื่อสมอง แต่ในกรณีของสมองจะมีลักษณะความผิดปกติที่เราพบเพิ่มเติมนะคะ ซึ่งจะแสดงด้วยลูกศรสีขาวก็คือการที่มีเซลล์ที่เราเรียกว่า inflammatory cell อะค่ะ เข้ามาในส่วนของเนื้อเยื่อที่มีความผิดปกติด้วยเช่นกันนะคะ ภาพซ้ายมือมี ระดับหนึ่งบวกนะคะ แล้วก็แสดงให้เห็นก็คือตรงจุดนี้จะมีลักษณะของช่อง ว่างนะคะ เป็น vacuole ในเนื้อเยื่อสมอง แล้วก็มีลักษณะของ inflammatory cell นะคะ ปรากฏด้วย ภาพที่สอง สองบวก อันนี้เราไม่เจอลูกศรสีขาวนะคะ แต่เราจะเห็นได้ชัดถึงลักษณะของ vacuole ค่ะ ที่เกิดขึ้นนะคะ ในเนื้อเยื่อสมองค่ะ ภาพที่สามก็จะมีความรุนแรงมากขึ้น นั่นก็คือปริมาณของ vacuole อะค่ะ เพิ่มขึ้น แล้วก็จะเจอในส่วนของ inflammatory cell ด้วยเช่นกันค่ะ จากการแบ่งระดับลักษณะพยาธิสภาพในดวงตาและในสมองที่ได้อธิบายไป เมื่อสักครู่นะคะ เราทำการสรุป ลักษณะพยาธิสภาพนะคะ ในแต่ละประชากร จะพบว่าในปลากระพงขาววัยอ่อนที่ได้รับการรับเชื้อ ไวรัสโนดานะคะ แสดงลักษณะพยาธิสภาพดังนี้ ประชากรที่หนึ่งแสดงลักษณะพยาธิสภาพในดวงตาและสมองสามบวก ประชากรที่สองและสามแสดงลักษณะพยาธิสภาพในดวงตาหนึ่งบวก ในสมองสองบวกค่ะ ถัดมานะคะเป็นการศึกษา การตายของปลากระพงขาวที่ได้รับเชื้อไวรัสโนดานะคะ แผนภาพกราฟเส้น อันนี้แสดงให้เห็นถึงจำนวนปลาที่ตายสะสม เทียบกับระยะเวลาที่ทำการทดลองนะคะ โดยจากภาพจะเห็นได้ว่าประชากรที่ สอง จะมีการตายสะสมสูงที่สุด ถัดมาเป็นประชากรที่หนึ่ง แล้วก็ประชากรที่สามน้อยที่สุดค่ะ สรุปและวิจารณ์ผลการศึกษา ข้อหนึ่ง การศึกษาวิจัยครั้งนี้ประสบความสำเร็จในการ ทำการให้เชื้อด้วยวิธีการแช่ โดยสามารถแสดงลักษณะพยาธิสภาพของปลาที่เป็นโรค วี เอ็น เอ็น ได้ ข้อสอง เชื้อไวรัสโนดาที่ใช้ในการศึกษาครั้งนี้มีแหล่งที่มาจากปลากระลัง ผ่านการเพาะเลี้ยงในห้องปฏิบัติการด้วยเซลล์ไลน์ปลากระพงขาว และพบว่าเมื่อนำมาทดสอบการยอมรับเชื้อในปลากระพงขาว สามารถให้เชื้อก่อโรคแก่ปลากระพงขาวได้ ข้อสาม วิธีตรวจวิเคราะห์เชื้อไวรัสโนดาด้วยเทคนิค อาร์ ที พี ซี อาร์ ของรุ่งกำเนิดวงศ์และคณะ มีความไวและความจำเพาะสูงกว่าวิธีของนิชิซาวะและคณะ จากการทดลองแช่เชื้อไวรัสโนดาทั้งสองระยะของปลากระพงขาว พบว่าปลากระพงขาววัยรุ่นน่าจะมีความต้านทานเชื้อไวรัสโนดาที่สูงกว่าปลากระพงขาววัยอ่อน ซึ่งหากเรานำองค์ความรู้นี้มาปรับใช้ในการอนุบาลปลากระพงขาว ในสภาพแวดล้อมที่สามารถควบคุมการปลอดเชื้อไวรัสโนดาได้ จนถึงระยะที่มีความต้านทานเชื้อไวรัสโนดาในธรรมชาติ น่าจะเป็นการช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรค วี เอ็น เอ็น ในการเพาะเลี้ยงปลากระพงขาวได้ ข้อห้า ปลากระพงขาวจากประชากรที่หนึ่งให้ผลบวก มากที่สุดรองลงมาคือประชากรที่สามและประชากรที่สอง หก ประชากรที่หนึ่งแสดงระดับความรุนแรงลักษณะพยาธิสภาพมากกว่าสองและสาม ข้อเจ็ด ประชากรที่หนึ่งและสองมีการตายสูงกว่าประชากรที่สาม จากทั้งลักษณะ พยาธิสภาพ การตายและก็ผลบวกจากวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ สามารถสรุปได้ว่าการยอมรับเชื้อไวรัสโนดาของประชากรทั้งสามประชากรมีความแตกต่างกัน โดยประชากรที่หนึ่งมีการยอมรับเชื้อไวรัสโนดาสูงที่สุด ส่วนประชากรที่สามมีการยอมรับเชื้อไวรัสโนดาต่ำที่สุด ผู้วิจัยขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ของศูนย์วิจัยและพัฒนาสุขภาพสัตว์น้ำสงขลาที่ให้ความช่วยเหลือระหว่างการดำเนินการทดลองและเก็บตัวอย่าง และนางสาวลัดดาวัลย์ ก๊กเหมิง กองวิจัยและพัฒนาสุขภาพสัตว์น้ำที่ให้ความช่วยเหลือในการเตรียมสไลด์ตัวอย่างด้วยเทคนิคมิญชวิทยาค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ